เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เจอกันอีกวันของ ฤดูร้อนนะ เป็นวันสุดท้ายของฤดูร้อนแล้ว แล้วก็วันนี้มีงานเทศกาลด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันเลย ถึงโดนัท คืนนี้เวลาประมาณ 10 PM จะมีปรากฏการณ์ที่สวยงามและหาดูได้ยากเกิดขึ้น กระพุนแสงจันทร์จะลอยผ่านมาที่เมืองพฤติแกน ระหว่างการเดินทางอพยพไปทางใต้ในฤดูหนาว พวกเราทุกคนจะไปรวมตัวกันเพื่อคอยดูที่ชายหาด คุณต้องไม่อยากพลาดแน่ๆ แล้วเจอกันคืนนี้นะ ดิมิทรีส โอเคครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเก็บเป็น tomato มะเขือเทศเรากันเลยนะกันนะ เก็บไว้ก่อน เอาล่ะ ทีนี้ก็เล่นกับไก่นะ สวัสดี อู้ ไก่เราไข่แล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าผมจะยังไม่ขายมันตอนนี้หรอก ผมจะเก็บไว้ทำ quest แล้วก็เอาไว้ขายช่วงท้าย ถ้าได้ขายจริงๆนะ เก็บไว้กล่องสีขาว โอเค ต้นไม้ ผักเราก็ไม่ต้องรดน้ำหรอกครับ เพราะว่าเราไม่มีบัว <laughs> เดี๋ยวเราจะทำอะไรดี ช่องเก็บของเราก็เต็มแล้วด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปตกปลารอแล้วกันนะครับ ตกปลารอเวลาที่จะถึงเวลา 10 PM เวลาที่จะถึง ช่วงเทศกาลนะ เราจะไปตกตรงไหนดีเนี่ย ผมชอบมาตกข้างล่างนะ เพราะว่าปลารู้สึกว่ามันจะตกง่ายดี เราเคยตกในบึงนี้ยังวะ เอาไว้ก่อนดีกว่า สถานีพักไว้ก่อน เดี๋ยวตกที่แม่น้ำเนี่ยแหละ แต่ว่าเดินลงไปตกไกลๆหน่อย สัก 10 PM น่าจะไม่นานเท่าไหร่หรอก โอเค ตรงนี้นะครับ อ้าว อันแรกก็ได้เลย ไหนดูซิจะได้เป็นตัวอะไร โอเค ได้อีกตัวนะ ฮะ อันนี้ได้เป็นซันฟิชปลาพระอาทิตย์ ตอบ โอเค ตกไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นการหาเงินข้ามเวลาเรา ได้อีกตัวละ เอาตัวนี้ดูท่าทางตกยากแฮะ เดี๋ยวค่อยๆเลี้ยงมันไปก่อน ให้มันได้เยอะๆก่อน เอาละครับทุกคนก็ขณะนี้ก็เป็นเวลา 9 PM แล้วนะ 9:10 แล้ว 9:10 PM แล้วผมก็มาซุ่มดูอยู่ตรงนี้สักพักแล้วแหละ อีกไม่กี่นาทีก็มันจะเข้าช่วง 10 PM แล้วเราก็จะสามารถเข้าไปได้แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็นี่แหละ ยังเข้าไปไม่ได้นะ ซึ่งผมยังที่ผมเดินนั่งไม่ใช่ยืนดักอยู่ตรงนี้ก็ยังไม่เห็นมีคนเดินเข้าไปทางทะเลสักคนเลยเห็นแต่คนเดินออกมานะไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วเราจะเจอพวกเขาไหมก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเข้าไปรอกันเลยโอเคมา โอเคครับอีก10นาที โอเคเทศกาลเริ่มแล้วไปกันเลย ชูวาบ โอ้ ดูเงียบกว่าที่ผมคิดนะเนี่ยโอ้มารอกันเตรียมเลย ลองทักสักคนดีไหมเนี่ยใครดี คนนี้แล้วกัน เอมิลี่นะ มองดูสิที่ทะเลน่ะ ที่ไร้ซึ่งจุดสิ้นสุดนั่นใต้ทะเลลึกมีสัตว์ทะเลหลายชนิดกำลังเคลื่อนที่ภายใต้ความมืดมิดอยู่ ใช่เอรี่หรือเปล่าหรือ อันนี้ไม่รู้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราต้องทักนายกรัฐมนตรีนะ โอเคท่านผู้นำจัดการให้ผมหน่อยนะ เลวิด สวัสดียามดึกโดนัทพวกแมงกะพรุนแสงจันทร์กำลังใกล้เข้ามาแล้วล่ะ ฉันเห็นตัวหนึ่งเรือนแสงอยู่ลิบๆนู่นแน่ ครับ เดี๋ยวพอเราปล่อยเรือแสงเทียนไป เดี๋ยวพอเราปล่อยเรือแสงเทียนนี้ไปนะพวกมันจะลอยมาทักทายเราที่ท่าเรือนี้เอง โอเคครับลุยเลย คิดว่าไงควรออกเรือตอนนี้เลยไหมใช่ครับ ลุย เอาล่ะครับ มาดูพร้อมกันเลย โอ้ท่านผู้นำเราก็ปล่อยเรือไปแล้วนะครับตอนนี้ แมงกะพรุนเริ่มมาครับตอนนี้โอเคสวยอยู่มาแล้ว2ตัว โอ้ มาเพียบแล้วตอนนี้ ช่วงเวลาดีๆของฤดูร้อนกำลังผ่านไป และตอนนี้กระพุนแสงจันทร์กำลังลอยผ่านไปสู่จุดหมายที่ไม่มีใครรู้ โอเคครับ ทีนี้ก็จบอีเวนต์เราแล้วนะ เดี๋ยวเราเก็บของแล้วเข้านอนเลยดีกว่า ไหนดูสิ ปลาเรากล่องนี้ใช่ไหม มืดเรามองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยฮะ ตัวนี้เรายังไม่มี sunfish มีเยอะแล้ว ที่เหลือก็ขายทิ้งกันหมดเลย อ๋อฮะ อันนี้มีแล้ว rainbow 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 มีแล้ว sunfish มีแล้วพริกไพรช์มีแล้ว งั้นขาย อันนี้ก็เป็นแร่ งั้นก็เก็บใส่กล่องไว้ก่อน ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ เอาละ ทีนี้ก็ที่เหลือก็ขายหมดเลยครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืน 20แล้วนะ เร่งหน่อยดีกว่า เมื่อกี้ลืมเก็บถ่านด้วยฮะ เดี๋ยววิ่งกลับไปเอาไปเก็บก่อน ชูวาบ โอเค ยัดถ่านเข้าไป มี70ก้อนแล้ว เข้านอนเลยดีกว่า ก็โอเคครับ วันนี้ก็เป็นไงบ้างครับ เป็นช่วงสุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้ว ก็ตอนต่อไปก็จะเข้าสู่ฤดูกาลถัดไปละ โอเค มา ทีนี้งั้นก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไปของผมนะครับ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งโอกาสหน้า สวัสดีครับ